จริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าหลายคนคงจะรู้ดีอยู่แล้วว่าเวลาที่เราจะไว้ผมยาวแล้วเวลาผมร่วงเนี่ยมันจะไว้ผมยาวไม่ได้หรือว่าเวลาที่เริ่มไว้ผมยาวมันจะเริ่มร่วงอย่างมีในยาพี่เองเนี่ยทำงานทุกวันทําสีผมทําเจลยืดดัดต่างๆ,ๆนานา,นานคือเจอมาหมดแล้วทําไลโอมา3 4ปีผมอยากจะพิสูจน์ว่าไลโอถ้าเกิดเราไว้ผมยาวขึ้นมาเวลาเราใช้เนี่ยมันจะร่วงไหมลองใช้แบบทั้งเซตพอใช้ไปแล้วผมมันลดการหลุดร่วงได้จริงๆปกติแล้วผมมันต้องร่วงแล้วแต่อันเนี้ยไม่ร่วง คืออย่างแฮร์ทนิกเนี่ยนะครับได้รับการรับรองจากสาาถาบันสปินคอนโทรลว่าสามารถเพิ่มความหนาของเส้นผมได้ไม่ใช้ต่อเนื่อง4ถึงสิสัปดาห์อันนี้ยังดูเนี่ยผมเนี้ยยาวเห็นไหมวันนี้มีโปรพิเศษมาฝากเป็นโปรฉลองปีใหม่2 5 1 8จัดให้ครบทั้งเซ็ตไปเลยซื้อแฮร์ทนิกของไลโอ4ขวดแบบนี้ แถมฟรีแชมพูให้อีก4ี่ขวดไม่พอเราแถมให้อีกครีมนวดให้อีกสขวดทั้งหมด12ขวดซื้อสี่ขวดแถมแชมพูให้อีก4แถมครีมนวดให้อีก4ปกติแล้วทั้งหมดนี้ในราคา6680ดบาทวันนี้คุณไม่ต้องจ่ายคุณจ่ายแค่1980เยแดบาทที่ล,ล้วตกชิ้นละร0อยกว่าบ,บาทเท่านั้นเองจบแล้วจบเลยครับพี่หนูไม่เพิ่มไม่เพิ่มลแล้วครับพี่หมวย <laughs> ไม่ต้องรอซื้อครับ <laughs>